อัปเดตครีมซองเซเว่นใหม่ น่าใช้มากๆจากแบรนด์ BK Acne นั่นเองนะครับ เจ้าซองนี้นะครับมีคุณสมบัติอย่างไร เหมาะกับผิวประเภทไหนแล้วน้องโก้จะ recommend ให้ทุกคนไปลองซื้อกันหรือเปล่า ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยกันอยู่นะครับ เพราะว่าเราจะมาอัปเดตครีมซองเซเว่นใหม่น่าใช้มากๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหยิบยกเจ้าตัวแบรนด์ที่ทุกคนชอบกันมากๆ แล้วก็หลายคนนะครับติดอกติดใจชอบใช้กันเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือ BK Acne นั่นเองนะครับเขาออกครีมซองเซเว่นมาใหม่นะครับนั่นคือเจ้าซองนี้นั่นเองสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของรอยสิวรอยดำแล้วก็หลุมสิวนะครับแนะนำว่าต้องชมคลิปนี้เลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปทำความรู้จักเขาดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรคุณสมบัติอะไรแล้วก็น่าซื้อจริงหรือเปล่าครับสำหรับซองนี้นะครับมาจาก BK Acne นะครับเขามีชื่อเต็มๆว่า BK Acne Expert Filler Bright นั่นเองนะครับคุณสมบัติที่น่าสนใจมากๆนะครับที่น้องโก้อยากหยิบยกมาให้ทุกคนได้ลองกันนะครับนั่นคือสำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเขาเป็นครีมซองนะครับที่ดูแลในเรื่องของปัญหารอยสิว รอยดำรอยแดง รอยแผลจากการเป็นสิวไม่เพียงพอนะครับยังทำให้ผิวหน้าของเราดูสว่างกระจ่างใสแล้ว ยังสามารถช่วยเติมเต็มในเรื่องของหลุมสิวนะครับหลุมสิวตื้นๆหลุมสิวใหม่ๆนะครับด้วยเทคโนโลยีที่มีความสำคัญถึงสองตัวนะครับนั่นคือ Corrector Peptide ครับที่ช่วยดูแลในเรื่องของปัญหาหลุมสิวใหม่หลุมสิวตื้นๆให้ดูตื้นมากยิ่งขึ้นเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี Double Bright Booster นะครับที่ช่วยดูแลในเรื่องของรอยสิว รอยดำรอยแดงนะครับแล้วก็ให้ผิวของเราดูสว่างดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยครับและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นเจ้าตัว ทรี เอ็ม Hyaluron Filler นะครับเขาบอกว่ามันเป็นไฮยาที่เข้มข้นถึงสามโมเลกุลนะครับสามารถซึมลึกลงสู่ผิวได้มากขึ้นนะครับให้ความชุ่มชื้นให้ผิวดูฉ่ำน้ำจากด้านนอกสู่ด้านในเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะครับถ้าพูดถึงเจ้าตัว BK Acne ก็ต้องพูดถึงสารสกัดจากธรรมชาติที่หลากหลายมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารสกัดจากไทม์ป่านะครับสารสกัดจากเจ้าตัวเมคาโซไซด์นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ของเขาหรือว่าเจ้าตัวใบบัวบกนะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดอาการระคายเคืองช่วยปลอบประโลมผิวนะครับให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นมีความฉ่ำน้ำมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดรอยแดงรอยดำปลอบประโลมผิวได้เป็นอย่างดีครับสำหรับเนื้อครีมของเจ้าซองนี้จาก BK Acne นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นเนื้อครีมอย่างที่เขาเคลมขนาดนั้นตอนแรกน้องก็คิดว่ามันอาจจะหนักหน้าอะไรมากไปหรือเปล่านะครับแต่พอดูแล้วมันเป็นเนื้อครีมกึ่งเจลเวลาทาแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายครับแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้เร็วนะครับไม่ทิ้งความมันวาวไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ด้วยนะครับที่สำคัญมากๆนะครับเจ้าตัวนี้เหมาะกับใครบ้างต้องบอกว่าจริงๆแล้วสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นสภาพผิวไหนก็สามารถใช้ได้แต่จะเหมาะมากขึ้นนะครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องของรอยดำรอยแดงรอยสิวแล้วก็หลุมสิวใหม่ๆหลุมสิวที่เพิ่งตื้นๆนะครับเจ้าตัวนี้จะช่วยได้อย่างดีมากๆแล้วก็ตอบโจทย์ที่สุดครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าซองนี้นะครับซองใหม่ล่าสุดจาก BK Acne เลยนะครับซองละห้าสิบเก้าบาทถ้าใครสนใจสามารถไปหาซื้อได้ที่ ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะก็ไปละครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะมีครีมอะไรมาอัปเดตกันอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย